สวัสดีค่ะทุกคนมา unbox ของช้อปปิ้งที่ประเทศญี่ปุ่น อีกแล้วเหรอ เหมือนเดจาวูเลยเนาะ <laughs> ปีนี้เป็นปีที่เดียมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นแบบสองเดือนติดอะแล้วเดียคิดว่าแบบรอบสองที่เดียจะไปอะเดียจะไม่ช็อปแล้วนะทำไม่ได้อะทุกคนทุกคนเข้าใจเดียไหมประเทศญี่ปุ่นอะไม่ช็อปได้ยังไงก่อนก็ของช้อปปิ้งในคลิปนี้นะคะเดียก็คัดแต่ตัวเด็ดๆดวงๆมาให้กับเพื่อนๆอีกแล้วค่ะสำหรับตัวที่เดียซื้อมาซ้ำเนี่ยนะคะเดียจะขอไม่พูดซ้ำแล้วนะคะเพราะว่าเพื่อนๆสามารถกลับไปดูคลิปเก่าเดียได้เลยเนาะสามารถแคปสามารถแคปตอนที่แคปอะดูหน้าเดียนิดนึงนะคะไม่รอช้าดีกว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยไหมไป สำหรับตัวแรกนะคะเขาจะเป็น Remover Mascara นะคะของแบรนด์ Kiss Me ได้รางวัล Cosme ค่ะบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่รวมของที่ได้รางวัล <laughs> ก็คือเวลาที่เราทำความสะอาดโอ้โหเราต้องถูขนตาไปแล้วกี่ทีแล้วคือขนตาเราต้องโล่งไปแล้วกี่เส้นบางทีอะเราก็คิดว่าเราอะทำความสะอาดแล้วนะแต่พอตื่นเช้ามาโอ้โหขอบตายังดำอยู่เลยจ้าอันเนี้ยก็น่าจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราทำความสะอาดได้ง่ายมากขึ้นนะคะเขายังมีตัวที่ช่วยถนอมขนตาของเราด้วยนะคะจะซื้อมาจากดองกี้นะคะแล้วก็ราคาเดี๋ยวเดี๋ยวแปะเอาไว้ให้นะจ๊ะยังคงอยู่กับขนตากันอีกแล้วนะคะอยากจะเล่นมุกนี้จังเลยอะขนยายเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมองบนแล้วก็ได้รางวัลคอสเม่อีกแล้วค่ะเขาจะเป็นเซรั่มที่ช่วยบำรุงขนตานะคะให้ขนตาของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นแล้วก็ทำให้ขนตาของเรามันยาวสลวยสวยเก๋เขาก็จะมาเป็นรูปแบบคล้ายๆกับที่ปัดมาสคาร่าแบบนี้เลยนะคะก็ทำให้เราแบบเออใช้งานได้ง่ายมากขึ้นเนาะขนาดหน้าเราอะใช้หน้าทุกวันเรายังต้องทาสกินแคร์เลยแล้วขนตาเราก็ปัดบ่อยมากๆขนตาเราก็น่าจะต้องการอะไรที่บำรุงด้วยซื้อมาจากดองกี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ราคาเดี๋ยวแปะเอาไว้ให้เราก็หา กัน จนเจอคือด้วยความที่เดียเป็นคนที่แพ้ง่ายมากทุกคนเราจะไม่ค่อยกล้าเสี่ยงกับอะไรที่แบบไม่เคยใช้แต่ด้วยความที่เราอะเห็นยี่ห้อเนี้ยมันผ่านตามาโดยตลอดเห็นเขารีวิวมาว่าแบบมันเหมาะกับคนแพ้ง่ายเราก็เลยแบบอ่ะอ่ะลองซื้อมาดีซองนึงเนื่องจากว่าราคามันไม่แพงเลยนะคะพอมาปุ๊บแบบโอ๊ยมันดีมากเลยทุกคนอะคือหนึ่งเลยมันไม่แพ้สำหรับเดียนะและสองเลยคือเดียรู้สึกว่าพอตื่นขึ้นมาอ่ะหน้ามันชุ่มชื้นขึ้นเวลาแต่งหน้าคือมันติดดีมากในเรื่องของรูขุมขนนะอาจจะแบบไม่ได้เห็นขนาดนั้นแต่ว่าในเรื่องของความชุ่มชื้นอะไรแบบเนี้ยโอ้ตัวเนี้ยโอเคเลยต้องซื้อตุนกลับมาคือจะเป็นมาข้าวจากแบรนด์คีเอนานะคะราคาคือน่ารักมากๆถ้าใครที่มีโอกาสไปญี่ปุ่นนะแล้วเคยใช้นะซื้อตุนกลับมาเลยสำหรับอันนี้นะคะเดี๋ยวซื้อมาจากดองกี้เหมือนเดิมนะคะแต่เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าใครไม่ได้มีโอกาสไปเดินดองกี้เนาะจริงๆอันนี้เป็นอะไรที่หาซื้อได้ง่ายมากๆไม่ว่าจะร้านไหนก็มีขายเกือบทุกที่เลยนะคะยังไงก็ลองไปดูกันได้นะคะ จึงครีมสามัญประจำบ้านของเดียอีกแล้วคือเดิมทีอ่ะเดียใช้คิวเรลที่มันเป็นมอยเจอไรเซอร์ครีมรุ่นนั้นซึ่งหมดไปแล้วไม่รู้ตอนกี่กระปุกเราบังเอิญไปเจออันนี้ค่ะทุกคนมันเป็นสูตรใหม่นะคะเขาเป็นสูตร brightening อ่ะเราอยากลองสูตรที่มันเป็นแบบเพิ่มความกระจ่างใสให้กับเราบ้างซื้อสูตรนี้มาดูนะคะคิวเรลเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่สามารถซื้อได้ง่ายมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านแบบมัตสึโมโตะนะคะหรือว่าร้านที่มันขายพวกเครื่องสำอางอ่ะส่วนใหญ่อ่ะจะมีคิวเรลหมดเลยราคาก็จะเท่ากันเกือบทั้งหมดค่ะถ้าใครมีโอกาสได้ไปเจอที่ไหนสามารถที่จะลดภาษีได้เนี่ยนะคะก็ ซื้อที่นั่นเลยค่ะสำหรับอีกหนึ่งตัวที่เดียป้ายยาตัวเองมานะคะเขาจะเป็น Make Up Cleansing Oil นะคะอะขอเท้าความไปในคลิปที่แล้วเดียเคย unbox ที่มันเป็นรูปแบบของเจลมาก่อนซึ่งถามว่าดีไหมก็คือดีมากแล้วเดียเห็นว่ามันมีแบบ oil ด้วยเดียก็เลยอยากซื้อมาลองบ้างนะคะซึ่งเดียมั่นใจว่ามันต้องดีอยู่แล้วแหละแค่มันมาในรูปแบบของ oil เท่านั้นเองนะคะอันนี้เขาก็จะมาเป็นแบบหัวปั๊มก็มาถูหน้าทำความสะอาดของเราได้เหมือนเดิมเลยสำหรับใครที่เป็นคนหน้าแห้งอะไรแบบนี้นะคะถ้าเราใช้เป็นรูปแบบของโฟมหรือน้ำเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้ความชุ่มชื้นบนใบหน้าของเราอ่ะมันหายไปก็ได้ดังนั้นการที่เราใช้เป็นพวกเจลหรือว่าเป็นพวก oil เนี่ยมันจะได้เสริมความชุ่มชื้นของหน้าเราเข้าไปอีกนะคะโดนป้ายยามาจากรีวิวอีกแล้วค่ะเขาบอกว่าเขาอะปากแห้งใช่ปะแล้วพอทาอันเนี้ยปุ๊บอะอุ้ยปากกลับมาชุ่มชื้นเลยอุ้ยต้องมีแล้วหรือเปล่า อันนี้นะคะเขาจะเป็นลิปครีมนะคะของแบรนด์ Rohto Mentholatum ค่ะ ใครที่เป็นคนที่แบบปากแห้งปากแตกปากลอกริมฝีปากเป็นแผลอะไรแบบนี้ทาอันเนี้ยมันก็จะกลับมาชุ่มชื้นมากขึ้นนี้เดียซื้อมาจากดองกี้เหมือนเดิมอืมเผื่อวันหนึ่งโดนต่อย <laughs> โคลาแตกนะคะ เรามาดูอะไรที่เกี่ยวกับผมกันดีกว่า ผมรักคุณโคลาผมนะคะ ที่ญี่ปุ่นอะที่เซ็ตผมแนวแนวเนี้ยคือเยอะมากแล้วมีหลายยี่ห้อมากๆนะคะอ่ะเรื่องของเอื้องไปอ่านรีวิวมาอีกแล้วเขาชอบอันนี้ที่สุดเราก็เลยแบบอ่ะเชื่อเขานะคะ ก็เลยป้ายยามาบ้างเดียเห็นว่าแบรนด์เนี้ยเป็นอันที่ใน shelf มันเหลือน้อยสุดค่ะ เราก็เลยยิ่งมั่นใจเข้าไปอีกเขามีด้วยกันทั้งหมดสองรุ่นก็คือจะเป็นรุ่นที่มันเป็นแบบสีเขียวแบบนี้นะคะ กับรุ่นสีม่วง ซึ่งรุ่นสีม่วงอ่ะเขาจะช่วยเซตในเรื่องของหน้าม้านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นสีเขียวเขาจะช่วยเซตในเรื่องของไรผม เป็นรูปแบบคล้ายๆกับมาสคาร่าแบบนี้ด้วยก็คิดว่าน่าจะใช้งานได้ง่ายนะคะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะจ๊ะสำหรับชิ้นต่อไปนะคะเขาจะเป็นสเปรย์ดับกลิ่นเท้าค่ะ ค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ก็คือเข้าใจแหละทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราไปเที่ยวอ่ะเราใส่รองเท้าผ้าใบทั้งวันจริงๆแทบไม่ได้ถอดเลยกลับมามีกลิ่นเนี่ยมันไม่แปลกนะ แล้วยิ่งใครเป็นคนที่แบบฮอร์โมนตรงเท้าเยอะหรือว่าเหงื่อออกเท้าเยอะอ่ะโอ๊ยมันเป็นธรรมดามากๆซึ่งเดียก็คือหนึ่งในนั้นนะคะตอนนั้นเดียไปกับน้องเดียเนาะแล้วน้องเดียมันเป็นคนที่แบบกลิ่นเท้าแรงมาก ก็เลยแบบไปเดินหาสเปรย์ดับกลิ่นเท้าเวลาที่เราแบบใส่กลับมาจากที่เที่ยวกลิ่นเท้าเราจะเหม็นแล้วรองเท้าเราก็เหม็นอีกพออีกวันนึงเราจะต้องใส่คู่เดิมไปอีกเนี่ยโอ๊ยแน่นอนเท้าเราก็ต้องเหม็นเพราะรองเท้าเรามันเหม็นอยู่แล้ว อันเนี้ยก็คือสามารถไปฉีดดับตั้งแต่รองเท้ายันเท้าเราได้เลยนะคะ มันจะตกแค่ประมาณแบบร้อยกว่าบาทเนาะแล้วก็มีด้วยกันหลายสูตรเลยสำหรับชิ้นต่อไปเอาอันนี้กันดีกว่าที่ถ้าไปญี่ปุ่นก็คือแนะนำว่าให้ไปเดินดู นั่นก็คือเครื่องสำอางของแบรนด์ canmake นะคะแล้วก็คลิปที่แล้วอีฉันก็คือได้ canmake ไปหลายชิ้นมากเพราะว่าราคาที่นั่นคือมันถูกมากค่ะทุกคน canmake ครั้งนี้นะคะที่เดียได้มาเนี่ยอันแรกก็เลยก็คือจะเป็นที่ทาแก้มนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของ creamy นะคะครีม blush ของแบรนด์ canmake อ่ะมันเกลี่ยได้ง่ายมากๆ มันไม่ได้เป็นก้อนมันไม่ได้เป็นปื้นถ้าเมื่อไหร่ที่เจอ canmake เนี่ยก็ลองไปเกลี่ยๆสีดูเผื่อมีสีที่ถูกใจก็จะได้ป้ายยาตัวเองมาเพราะอันละแค่ประมาณแบบร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง มาต่อกันดีกว่าสำหรับ canmake อีกอันนึงที่เดียได้มาเนี่ยนะคะเขาจะเป็น palette eye mini แบบนี้นะคะ คือตอนที่เดียไปลองอ่ะสีมันน่ารักดีคือปกติอายแชโดว์เดียจะชอบทาสีที่เป็นออกแนวแบบชมพูชมพูอะไรแบบนี้แล้วสีอันนี้มันแบบมันตะมูตะมีอ่ะมันรู้สึกว่าถ้าเราทาเข้าไปมันต้องน่ารักแน่เลย <laughs> เขาจะมีทั้งหมด แปด สีแบบนี้เลยนะคะ เหมือนสีอะเขาจะมีด้วยกันหลายโทนเลยนะคะ อันละแค่แบบร้อยกว่าบาทหรือ สองร้อย ต้นๆเท่านั้นเองแล้วเดียรู้สึกว่ามันเป็นกระปุกที่พกพาได้ง่ายด้วยเวลาที่เดียจะพกไปเที่ยวเนี่ยอันแค่นี้เองอะเออแล้วก็สีก็น่ารักมากๆนะคะ มีแปรงในตลับแบบนี้ให้เราพร้อมเลยนะคะ นี่เป็นสเปรย์ดับกลิ่นปากนะคะของแบรนด์ Aura ทู ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์แหละที่ปกติเนี่ยเดียใช้ยาสีฟันของเขาอยู่แล้ว ซึ่งครั้งนี้ก็ซื้อกลับมาครั้งที่แล้วก็ซื้อกลับมาเพราะว่าบ้านเขาอะยาสีฟันของแบรนด์เนี้ยถูกมากตกหลอดละประมาณ หกสิบ บาทเองมั้งอย่างบ้านเราก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเงี้ยเท่านึงอะสำหรับใครที่ใช้แบรนด์นี้อยู่แล้วเอาไปญี่ปุ่นก็ต้องซื้อตุนกลับมานะคะเดียก็เลยเหลือบไปเห็นสเปรย์ดับกลิ่นปากก็เราก็เออมันน่ารักดีอันเล็กๆพกพาง่ายๆนะคะ ก็เลยซื้อกลับมานะคะ ตกอันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทประมาณเนี้ยไม่ได้แพงนะคะคือเหมือนเดิมซื้อกลับมาจากที่ดองกี้นะจ๊ะ item ต่อไปนะคะ เอาอันนี้ดีกว่าค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็คือเป็นมาสคาร่าจากแบรนด์ Kiss Me นะคะคลิปที่แล้วก็คือซื้อมาสคาร่าของแบรนด์ Kiss Me แต่ว่าอันนั้นเดียซื้อมาอีกรุ่นหนึ่งปกติเดียใช้มาสคาร่าของแบรนด์ Kiss Me อยู่แล้ว เพราะว่าเดียว่าเขาใช้ง่ายแล้วก็เวลาปัดทีนึงอ่ะอุ้ยมันทนมากแล้วก็แบบไม่แพนด้าเลยนะ สูตรที่เดียรู้สึกว่าใช้แล้วชอบเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สูตรเดี๋ยวแปะเอาไว้ให้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูละกันค่ะว่าเพื่อนๆอยากจะลองรุ่นไหนก็เลือกรุ่นนั้นได้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่ง item ที่แบบเออถ้าไปญี่ปุ่นอ่ะก็ต้องซื้อตุนกลับมาเพราะว่าราคาที่นั่นอ่ะก็คือจะถูกกว่าบ้านเราประมาณแบบเกือบเท่าหนึ่งสำหรับชิ้นนี้นะคะจะเป็น Steam Eye Mask นะคะจากแบรนด์คาโอนะคะ ถ้าเราไปญี่ปุ่นอะอะไรที่เกี่ยวกับการประคบเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเออควรซื้อกลับมาเหมือนกันเพราะว่าบ้านเขาอะราคาไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็เหมือนบ้านเขานิยมใช้กันด้วย และอย่างครั้งที่แล้วอะเดียซื้อมาเป็นที่ประคบคอนะคะ เพราะว่าเวลาที่เดียทำงานเดียจะชอบปวดคอ แล้วก็ครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวนี้เราทำงานโดยใช้คอมพิวเตอร์บ่อยๆ ก็เลยอยากจะซื้อที่ประคบตามา เป็นแบรนด์ที่หาซื้อได้ง่ายอีกหนึ่งแบรนด์เนอะแล้วก็จริงๆถ้าไม่ได้เจอแบรนด์นี้ซื้อแบรนด์ไหนก็ได้แหละเดียว่านะเพราะว่ากลไกการทำงานมันคล้ายๆกัน คือมันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับปล่อยอุณหภูมิอุ่นๆให้กับเราเพื่อให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายเวลาที่เราประคบมันอะไรแบบนี้นะคะ กล่องหนึ่งจะมีประมาณ สิบสอง ชิ้น ตกกล่องละประมาณร้อยกว่าบาทเนาะก็คือตกแผ่นละประมาณ สิบ กว่าบาทประมาณนี้ไม่ได้แพงมากนะคะ นี่มันน่ารักไหมคะทุกคนเดี๋ยวป้ายยาตัวเองมาเนี่ยนะคะ จะเป็นของน่ารักน่ารักจากไดโซถ้าใครเป็นคนที่ใช้ของไดโซอยู่แล้วอ่ะก็คือควรแวะเพราะว่าบ้านเขาอ่ะไดโซราคามันถูกกว่าบ้านเราครึ่งนึงอย่างบ้านเรา หกสิบ บ้านเขา สามสิบ อย่างเดียเดียเป็นคนใช้พวกที่ล้างเครื่องสำอางพวกฟองน้ำอยู่แล้วพอไปที่นั่นเดียซื้อตุนมาเยอะมากๆเลยค่ะ ที่เดียได้มาเนี่ยนะคะ จะเป็นคล้ายๆกระป๋องใส่แปรงปัดหน้าอะไรแบบนี้ก็อีกอันนึงที่เดียได้มาเนี่ยจะเป็นที่เก็บ cotton bud ก็เป็นหัว My Melody แบบนี้แล้วข้างหลังก็คือแบบสามารถเปิดปิดได้เอาไปพกพาเวลาแบบไปทงไปเที่ยวเนอะเรามาต่อด้วยอันนี้ดีกว่าค่ะ ก็คือ Uniqlo นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้ว เพราะว่าบ้านเรานี่ก็คือฮอตฮิตมากใช่ไหมแล้วเดียจะบอกว่าเวลาที่เดียไปญี่ปุ่นนะ Uniqlo เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เดียเจอคนไทยบ่อยมากค่ะ เพราะว่าราคามันถูกกว่าบ้านเราพอสมควรเลยนะ แล้วเดียจะบอกว่าเสื้อยืดที่เดียได้มาเนี่ยนะจากประเทศไทยอ่ะมันราคาประมาณ สามร้อยกว่าบาท แต่อันนี้เดียไปซื้อที่ญี่ปุ่นอะได้มาตัวละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง เวลาที่เราไปซื้อที่ Uniqlo อ่ะถ้าสมมุติว่าเราซื้อในปริมาณหรือราคาที่มันถึงกำหนดแล้วอะเรายังจะสามารถลดภาษีได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ปะแล้วก็มีคูปองส่วนลดอีกใครเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าแบรนด์ Uniqlo อยู่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ควรเช็คอินนะจ๊ะ มาต่อกับเสื้อผ้าอีกหนึ่งแบรนด์ดีกว่าค่ะ ที่อยากแนะนำเพื่อนๆมากๆเลยก็คือแบรนด์ วีโก้นะคะ นี่เดี๋ยวเดียจะ insert ภาพให้ดูนะคะ นี่เดียได้เป็นกางเกงยีนเอวสูง สอง ตัวแบบนี้ เออทรงมันน่ารักมากแล้วเดียรู้สึกว่าทรงกางเกงมันเป็นทรงที่มันไม่ค่อยหาได้ที่ไทยอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราถูกใจตัวละประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะคะ ก็ไม่แพงสำหรับใครที่อยากจะหาเสื้อผ้าน่ารักน่ารักแล้วดูแฟชั่นนะวีโก้อ่ะก็คือเป็นอีกหนึ่งร้านที่ราคาไม่แพงนะคะ สามารถเข้าไปลองได้ด้วย ในย่านโดทงโบริอ่ะมันจะมีอยู่ประมาณ สอง สาขานะคะ เดี๋ยวเดียจะ insert ใน Google Map ให้ดูก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสได้ไปตรงย่านนั้นเนี่ยก็สามารถแวะไปดูได้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาต่อด้วยกลุ่มผมกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดีย insert ให้ดูแล้วกัน เนื่องจากว่ากลุ่มผมเนี่ยส่วนใหญ่เดียแกะไปใช้หมดแล้วนะคะ เดียได้เซรั่มสองแบรนด์มาก็คือเป็นแบรนด์ฟิโน่กับแบรนด์แอนฮันนี่นะคะ อย่างของแบรนด์ฟิโน่อ่ะข้อดีของเขาเลยก็คือเวลาหลังทาแล้วเนี่ยเอ้ยผมมันนุ่มเลยค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าทาเยอะก็อาจจะทำให้ผมมันดูมันแล้วก็เหนอะหนะก็กลิ่นอ่ะ มันเป็นเซรั่มที่มันไม่มีกลิ่นนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากจะได้แบบเซรั่มที่ทาไปแล้วปุ๊บผมหอมอะไรแบบเนี้ยอะตัวฟิโน่อาจจะยังไม่ได้เหมาะ แต่ถ้าใครเป็นคนที่ผมแห้งมากๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวว่าฟิโน่เป็นอะไรที่เหมาะเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยนะคะเป็นคนที่ผมไม่ได้แห้งมากขนาดนั้น แต่ว่าอยากหาเซรั่มที่เวลาทาผมแล้วเนี่ยให้ความแบบเรียบตรงมากขึ้น ให้ความนุ่มมากขึ้น แล้วให้กลิ่นหอมๆเนี่ยนะคะ เดียแนะนำแบรนด์แอนฮันนี่ค่ะ ก็มีด้วยกันหลายสูตรมากๆเลยนะคะ เดียวว่าหลังจากการใช้งานอะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ โดยส่วนใหญ่แล้วเดียจะโฟกัสเรื่องกลิ่นมากกว่า ก็ถ้าใครมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่น แล้วก็สนใจแบรนด์แอนฮันนี่เนี่ยนะคะ ก็แนะนำให้ไปดมกลิ่นดีกว่าค่ะว่าถูกใจกลิ่นไหนก็เอากลิ่นนั้นแหละอะไรแบบนี้นะจ๊ะ มาต่อกันด้วยรองเท้ากันบ้างไหมอ่ะสำหรับทริปนี้นะคะ อีฉันได้รองเท้ามา สอง คู่ เดี๋ยวมาดูคู่แรกกันก่อนนะคะ นี่น่ารักไหมส้นนางสูงมากจ้ะอ่ะถูกใจคนตัวเตี้ยแบบอีฉันมากๆนะคะ ใส่มาปุ๊บก็คือดูสูงขึ้นมาทันทีแล้วเดียวว่าทรงมันน่ารักด้วยแล้วที่สำคัญนะคือมันใส่สบายมากคือไม่กัดเท้าเดียเลยเดียได้มาราคาน่าจะประมาณ สามพันสองร้อย บาทไทยช็อปไนกี้อะไรแบบนี้มีหมดแหละ แต่ว่าที่เดียไปได้มาเนี่ยก็คือที่ เอ บี ซี Mart นะคะสำหรับรองเท้าอีกหนึ่งคู่ที่ฉันได้มานะคะอา New Balance เจ้าเดิมนะจ๊ะแล้วก็เป็นรุ่นที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนั่นก็คือ ห้าสามศูนย์ ว่าจริงๆเนี่ยมีรุ่น ห้าสามศูนย์ อยู่แล้วประมาณ สอง คู่เนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะไม่ซื้อแล้วพอไปเจออุ้ยมันถูกมากจนมันแบบยั่วยวนใจมากอันนี้เดียได้ New Balance มาจากช็อปของเขาที่แถวแถวโดทงโบริเลยเดี๋ยวแปะพิกัดเอาไว้ให้ตรงนี้นะคะข้อดีเลยก็คือตอนที่เราไปซื้อที่ช็อปอะทุกคนคือถ้าราคามันเกิน ห้าพัน เยนหรือเปล่าถ้าเดียจะไม่ผิดนะมันจะได้หักภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วมันก็มีส่วนลดอีกอะคู่นี้เดียได้มาราคาอยู่ที่ประมาณแบบ สองพันหกร้อย ถูกมากเดียวว่าเดี๋ยวนี้มันหาซื้อได้ง่ายแล้วมันไม่ได้แค่ญี่ปุ่นนะที่หาซื้อได้ง่ายเดียวว่าที่ไทยอ่ะก็หาซื้อได้ง่ายมากๆแล้วก่อนนี่คือคู่แล้วประมาณแบบ สี่พัน กว่าบาทใช่ปะเดี๋ยวนี้คือ สองพันแปดร้อย เราก็สามารถซื้อได้แล้วค่ะแต่อันนี้อีฉันได้มา สองพันหกร้อย กลุ่มสุดท้ายก็แล้วนั่นก็คือขนมทริปนี้ได้ขนมมาเยอะมากๆแต่พยายามคัดอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงๆแล้วก็ไม่ซ้ำจากอันเดิมนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าขนมมีอะไรบ้างสำหรับขนมชิ้นแรกนะคะที่ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเลยก็คืออันนี้หน้าตามันดูไม่ได้แบบดูเหมือนจะอร่อยขนาดนั้นนะใช่ไหมแต่ว่าคือตอนกินอะโอ๊ยมันอร่อยมากคือต้องยอมรับเลยว่าญี่ปุ่นอะทำแนวมัทฉะออกมาได้ดีมากควรค่าแก่การลองนะคะหรือว่าถ้าใครแบบว่าไม่รู้จะซื้อของฝากอะไรแนะนำซื้ออันนี้เลยในเซตของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นถุงแบ่งห่อๆแบบนี้ด้วยนะคะแคปไว้เลยนะคะทุกคนแคปไว้เลยอ๋อแล้วก็จะบอกว่าขนมเกือบทุกชิ้นนะคะส่วนใหญ่ก็จะซื้อมาจากดองกี้ทั้งหมดเลยนะสำหรับ item อันต่อไปนะคะหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะอันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าซื้อตามที่เขารีวิวชมๆกันมาแล้วเราก็เลยแบบเออซื้อมาลองกินด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอร่อยว่ะอย่าซื้อมาแค่สามรสนะแต่ว่าเขามีเป็นประมาณแบบหูยห้าหกเจ็ดรสเลยมั้งยังไงก็เพื่อนๆลองไปดูรสชาติที่เพื่อนๆอยากกินอีกทีนึงแล้วกันเนาะแต่ว่าคอนเซปต์ของมันนะก็คือจะเป็นขนมที่มาเป็นรูปแบบแท่งๆแล้วข้างในก็จะมีความกรุบกรอบของถั่วมีความกรุบกรอบของ crumble ไม่ได้หวานมากจนเกินไปรสช็อกโกแลตก็จะมีความเข้มข้นรสสตรอเบอรี่ก็จะมีความเปรี้ยวๆหน่อยเป็นอีกหนึ่ง item ที่แบบโอ้แคปไว้เลยจ้ะแคปไว้เลยขนมชิ้นต่อไปนะคะนี่เลยค่ะอันนี้ได้อยากให้ทุกคนแบบแคปแบบรัวๆเลยนะห้ามพลาดเลยนะเพราะว่าอันเนี้ยอร่อยมากคือจะบอกว่าจริงๆอันเนี้ยไม่ได้คาดหวังแต่เห็นคนรีวิวว่ามันอร่อยก็เลยแบบเออซื้อซื้อกลับมาแล้วเชื่อไหมว่าตอนนี้รู้สึกว่าไม่น่าซื้อมาแค่ถุงเดียวเลยคือมันดีมากค่ะทุกคนคืออันเนี้ยเขาจะเป็นคล้ายๆกับทีรามิสุช็อกโกแลตที่ข้างในอ่ะจะเคลือบด้วยถั่วอัลมอนด์ซึ่งคือกลิ่นมัทฉะมันดีมากอ่ะแล้วก็อันเนี้ยเขาเป็นขนมที่ได้รางวัลด้วยนะคะทุกคนคือตัว packaging เขาอ่ะมันอาจจะดูเหมือนแบบ ดูเหมือนไม่น่าจะราคาแพงใช่ป่ะแต่รสชาติคือพรีเมียมมากบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่แบบอ่ะแคปรัวๆเลยนะคะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวซื้อมาจากดองกี้นะคะนานๆกินทีเพราะเดียไม่อยากให้มันหมดเลยอ่ะโอ้อร่อยนี่แล้วเขาก็จะห่อเป็นลูกอมแบบเนี้ยแล้วคือแบบด้านในก็มีโอ้อร่อย อืมอืม ชอบดีสำหรับขนมราคาไม่แพงแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะอร่อยเพราะว่าซื้อมาขำๆอร่อยอ่ะนี่อันนี้ค่ะทุกคนแคปไว้แคปไว้เขาจะเป็นช็อกโกแลตที่ด้านในของเขาอ่ะมันจะเต็มไปด้วย crumble กรุบกรอบแล้วเดียวรู้สึกว่าช็อกโกแลตเขาอ่ะรสชาติมันไม่ได้หวานด้วยมันจะเป็นออกแนวแบบหวานน้อยๆแล้วก็มีความเข้มเบาๆแล้วก็ข้างในอ่ะเหมือนเรากินแบบ crumble กรุบกรอบในทุกๆคำอ่ะทุกคนแล้วเดียเป็นคนที่ชอบกินแบบช็อกโกแลตถั่วหรือว่าช็อกโกแลต crumble อยู่แล้วซึ่งอันเนี้ยเออถูกใจมากแล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่สำหรับใครที่เป็นสายแนวแบบคุกกี้ช็อกโกแลตอ่ะก็คือต้องจัดจริงๆเดียรู้สึกว่ากลิ่นมันดีแป้งก็อร่อยแล้วก็เป็นอะไรที่กินเพลิดเพลินอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะก็จะมาเป็นรูปแบบของเห็ดเหมือนเดิมแล้วก็มาเป็นหน่อไม้เหมือนเดิมแต่ว่ามันเคลือบด้วยช็อกโกแลตนั่นเองเซเว่นก็มีแฟมิลี่มาร์ทก็มีแคปไว้เลยนะจ๊ะแคปไว้เลย มาต่อกันด้วยอีกหนึ่ง item นะคะ ที่สำหรับเดียนะสายกาแฟอะถ้าไปญี่ปุ่นอะก็ต้องซื้อกลับมาหรือเปล่า นั่นก็คือกาแฟของแบรนด์ Maxim นะคะ อันนี้คือแกะกินไปแล้วค่ะ เดียเป็นคนกินกาแฟของแบรนด์ Maxim อยู่แล้ว เพราะว่าเดียรู้สึกว่ากลิ่นกาแฟมันหอมดี แล้วมันก็ไม่ได้แบบเปรี้ยวจนเกินไปอะไรแบบเนี้ยแต่ปกติเราก็ซื้อจาก Shopee อะไรแบบเนี้ยเนี่ยแหละ แต่พอเราไปญี่ปุ่นนะราคามันก็ถูกกว่าเยอะเนอะเราก็เลยแบบซื้อตุนกลับมานะคะ ซึ่งอันนี้ก็ซื้อมาสองรสนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวที่กินกินมานะเดียรู้สึกว่าเดียชอบสีทองที่สุดเดียรู้สึกว่ากลิ่นมันหอมดี ชอบกินแนวกาแฟแล้วอยากหากาแฟแบบกลิ่นดีๆ อะไรแบบนี้ก็ Maxim สิจ้าอืมขอแถมนิดนึงแล้วกันทุกคนพอดีเหลือบไปเห็น ก็เป็นพวกกลุ่มน้ำมันพริกกับพริกป่นเดียเป็นคนที่ชอบกินแนวแบบน้ำมันพริกกับพริกป่นของญี่ปุ่นมากจะชอบเอามาโรยข้าวญี่ปุ่นกินอะไรแบบนี้ใช่ปะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบรนด์เนี้ยอร่อยที่สุดและทุกคนคือจริงๆแบรนด์เนี้ยมันมีด้วยกันหลายสูตรนะ ให้ทุกคนแคปหน้าจอเดียวไว้เลยว่าสูตรนี้กับสูตรเนี้ยเป็นอะไรที่แบบเออควรค่าแก่การแบบป้ายยาตัวเองกลับมามากๆสำหรับใครที่ชอบกินแนวน้ำมันพริกหรือว่าพริกป่นเพราะว่าสำหรับเดียเดียว่ากลิ่นดีแล้วก็มีความเผ็ดถึงอ่ะแล้วก็แบบเออรู้สึกว่าเอาไปโรยกับข้าวญี่ปุ่นแล้วใส่โชยุนิดนึงนะอร่อยเลยอ่ะแคปไว้แคปไว้ <laughs> ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิป unbox จากประเทศญี่ปุ่น ก็สำหรับคลิปนี้นะคะได้หวังว่าทุกคนเนี่ยนะคะ จะชอบแล้วก็ได้ไอเดียอะไรในการช้อปปิ้งเวลาที่เพื่อนๆไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะแนะนำเลยว่าถ้าใครชอบชิ้นไหนอะกดแคปไว้เลยจ้าว่าถ้าใครมีแผนที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ยังไงก็ใครที่แบบเพิ่งไปเที่ยวครั้งแรกหรือว่ากะจะไปแบบ backpack ไม่ได้ไปกับทัวร์อะไรแบบนี้นะคะ เดียมั่นใจเลยว่าทริปที่เดียไปเที่ยวเนี่ยนะคะ เพื่อนๆน่าจะแบบไปตามรอยกันได้อย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก่อนจากกันไปนะคะ เดียฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เดียไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ